โอ้ เอา นี่แหละ ธรรมชาติก็จังซี่แหละ
มีฮอดเตา
หม้อเฮาเป็นไงบัดนี้ ไก่ไป
ไก่ครับ ต้มไก่
ต้มไก่ ปาดโธ่ ไก่ป่าตัวนี้
ไก่ป่า
ไปห้างมาติ ห้าง คือตัวใหญ่ไปไหนได้ปลา
บอกมึงเอ้ย เฮ็ดหยังก็ได้
พ่อพันธุ์มันครับ พ่อพันธุ์มัน
แถวสะลาวะ สะลาวะไลโวนี่ สังฆะเจดีย์นี่ มันไก่ป่ามันใหญ่ปานนี้บ่วะ
ห่วย คันบ่เชื่อก็มาเบิ่งครับ มาเบิ่งได้ครับ
พุ่นซีอุย ซีอุย พุ่นซีอุย ตาย้านแฮงซีอุย
นี่ นี่
เฮ้ย หัวหน้าเผ่าตัวนั้น พุ่นน่ะ เบิ่งหัวหน้าเผ่าเพิ่น หัวหน้าเผ่า
ครับผม
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่วันนี้ได้ไก่มากี่ตัวผู้ใหญ่ ได้ไก่มากี่ตัว เมนูหยังเนี่ย เฮาต้มทั้งตัวเลยแม่นบ่ เดี๋ยวถามมาเบิ่งกันเนาะ
ต้มเบิด
พุ่นน่ะ เอา มีส่ำนี้ก็เฮ็ดส่ำนี้แหละเนาะ บักพริกก็ลงมาไป บักพริกป่น เอ้ย บักพริกแห้ง
พริกป่นครับ
เอาพริกป่นก็ได้
บ่แม่นแหม นี่ กะเพราอันนี้บ่คือแหม
กะเพราแล้วเนี่ย กะเพราแล้ว กะเพราป่ากะเพราบ้าน นำรส โอ้ อยู่ในป่ามันก็มีแบบว่าสมุนไพรนี่ ปาดโธ่ สมุนไพร สมุนไพร เอา ไป ไป อุ้ย มา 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 เอาหม้อมาใส่บาตรนี่
เออ ไฟตัวนี้ ไฟตัวนี้
เออ บาตรนี่
มีสองกองร้อยเท่านั้นล่ะ
เอ้ย หัวหน้าเผ่า โอ้ย ตาย
มันสิสุบหัวอะไร สมองหัวเจ้า ผมหัวข่อย
มาอยู่กับกะเหรี่ยง โดนหลายเลยเป็นกะเหรี่ยงไปเลยบาดเนี่ย
เก็บเลยแก๊สเฮา
แปรงฟันจักเทื่อบ่ ยิงมึงดู ยิงหรือว่าเคี้ยวหมาก
บ่เคี้ยว
บ่เคี้ยว
บ่เกินเคี้ยวหมากแหละ
พุ่นน่ะคนเฝ้า เอา ไก่ก็พร้อมแล้วเด้ ตีขาง้างถ่าแล้วนี่ มึงยามใดสิได้ต้มบุเนี่ย เออ เอา เอา เอา
จักเนาะ โอ้ย ผมก็แนมหาแนวผัดอยู่
เออ อันนี้ก็ถือไฟอย่างเดียวแล้วมึงวางบ้างก็ได้ โอ้ย บักห่านี่ เออ มึงวางก็ได้ดอก มึงก็ยืนถือตามหน้าที่ดี เป็นทหารเก่าด้วยนี่ ใจมันรักไง มันจะบ้องๆ บ้าๆ หน่อย แต่ว่ามันก็รักทหารอยู่ มันจะเป็นทหารได้เบิ่งเดี๋ยวมันใส่มึงเบิ่งดู
ผมผู้กองกะเหรี่ยงครับ
ปลดปีใดล่ะมึงเนี่ย
ผมผู้กองกะเหรี่ยงครับ
ปลดปีใด ปลดตะดนไป
ปลดดนแล้วครับ
โอ้ เอามาดูแลต้มไก่ให้แม่นบ่
ครับ
เอา เปิด โอ้ น้ำเดือดแล้ว กูว่าบางหันไอ้เตาแก๊สหันบ่ได้เรื่องเด้ แล้วโต้ไปตัวเลย นี่แหละ ในป่าแล้วโต้ไปตัว แม่งเล็บก็บ่ตัดบาดนี่
ครับพี่
เอา เอา มึงอย่าให้หม้อคว่ำเด้อ
ครับพี่ ครับพี่ ครับพี่
ถ้ามันไม่ได้เราเอามาตัดขาแล้วก็จุ่มเลยได้ไหม ได้ไหม ระวังหม้อนะ มันร้อนด้วย เอาฝาหม้อมาปิดเลย เดี๋ยวมันก็นั่นเอง
มันสิเดือด
เออ
มันจะพริก
แม่งบาดนี่ เอาดังขึ้น ดังขึ้น ดังไฟขึ้น
อันนี้ไฟแฮงมากเลยครับ
ไฟแฮง ใครดังวะเมื่อกี้นี่
โอ้ ใครดังครับ
ใครดังวะ
พี่หัวหน้าเผ่านะครับ
หัวหน้าเผ่าบ่
ครับ หัวหน้าเผ่า
เออ เอา อันนี้บักขามเปียกแม่นบ่นี่
แม่นครับ
เฮาได้แล้วนี่ อันนี้กะเพราเจ็บอยู่แถวข้างทางนี่แหละ จักถืกหมากแน่บ่ถืกหมากแน่ <laughs> แถวนี้เขาเคี่ยวหมากเนาะ กะลงกะเลียงกะล่างหยังเขาเคี่ยวไปก็บ้วนนำข้างทางเนาะ ก็เอามาแช่ไว้โดนๆ
คอยเด้อ มะขามเปียก
ว้าว เออ นั่นนะ มันมีตัว
สุรพล
เออ ไอ้นี่ พี่ครับ
โอ้ย เฮาอยู่รอดย้อนนี่แหล้ว อยู่ไกลปานใดก็มาเด้นี่
โอ้ หาก็เคยได้กินเนาะ คักคือว่าแหละวะ
แม่งบาดนี่ กูกะสมน้ำมือคือกัน
โอ้ย เฮ้ย แล้วมันอีกว่ะ
ในป่าก็ได้โบกไม้ไผ่นี่ละ โอ้ ขนลุก อันหมากนี่เขาเอิ้นว่าหมากหยังเกาะ
สละ
หมากสละ
สละ สละเบิดคู่อันคู่อย่างแล้วตอน
สละคุณวุฒิ แต่ว่ากูว่าคันมันหวานเนี่ย มันคือสิเหมือนกันล่ะ อันนี้ยังเหลือคือเก่าอยู่ไหม พวงนี่ไหม โอ้ย แต่แซ่บแต่หวานแต่ว่า
หวานตา
คุณเด้อบัดนี้
เอามาจากเฮือนไผวะ
โอ้ย
หวานบ่ หวานบ่ หวานบ่
โอ้ สนอยู่หาย กูก็ว่าอยู่ มันคือเหลือหลายเลยอะ คำแรกเราอาจจะไม่เชื่อก็ได้ มันอาจจะแบบว่า ปากเขาบ่ได้ปรับสภาพก็ได้ ลองมึงคำสอง
โอ้ย เฮ็ดหน้าตาแบบสดชื่นตาบานด้วย หวานหวาน
เอ้ย
คนพ่อคนแม่เอ้ย บอกมันสมแม่มันอย่างเดียวบ่
กูก็ว่าขึ้นเหลือหลายแถบไปเก็บมาวะ อุ้ย พอ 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 สมครับ นี่แหละของแท้ โอ้โห ห่วย ห่วย อย่าให้หม้อขวมเด้อ มาจับหูหม้อทางนี้ไว้นะหำ ฮ้อนบ่ล่ะ จับหูหม้อไว้ อย่าไปจับไกล มันฮ้อน พยุงไว้ซื่อ
โอ้ย เอาน้ำใส่อีกแน่พ่น
มันบ่ถึงอันนี้มันบ่
น้ำมันหมด
น้ำมันบ่ถึงเลยนะ
เฮ้ย พอแล้ว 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 หัวหน้าเผ่า
6 ทุ่มพุ้นละบาดนี่
เอาฝาหม้อมาปิดหำ เออ
เด็กกัดบ่
ไม่ต้องใส่เยอะหรอก เดี๋ยวเราจะเอาน้ำซุปมาใส่อีก ชูรสเดี๋ยว โอ้ ลืมชูรสอีกแล้วบอกนี่ เอ๊ะ มึงอย่ามันเปลืองไอ้เจ๊ก
ใส่แล้ว ใส่แล้วครับ
เอ้ย ไปบาดนี่ ส่องไฟ ส่องไฟ
บีบใส่เบิดเปลือกเลย บีบ บีบแล้วก็ใส่เบิดเปลือก วางเปลือก
อุ้ย โคเลเข้ากันตัวบัดนี้
เอามันเอาถ้วยมานี่ติล่ะ นี่ตักน้ำหอมเลย
หมดแล้วแหละ เออ พอ บัดนี้
เออ
อีแตะ อีแตะ
พอ
อีแตะ
พอแล้ว อันนี้บ่ พอบ่ล่ะซ้ำนี่
บ่พอแล้ว
บ่พอแล้ว เอามา
บ่ใส่หลาย
ป๊าด มึงใส่หมดเลยบ่ มันกำหนึ่งหมดเลยเฮ้ย แม่งบาดนี่
หอมๆ อ่ะ
เออ เออ เอา เอา เอา
ห้ามนั่งหัวนะ
ไป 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 ปิดฝาบาดนี่ อุ้ย หอมว่ะ หอมว่ะ หอม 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 นอนเฝ้าต้มรสสูนั่น โอ้ เฮ้ย
โอ้ย พอดีนะ
ได้ครับ ได้ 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 ได้
ซิม ซิม ซิม
ซิมน้ำต้มเนี่ยครับ เจ้าบาท
อย่าสุไปเป่า อย่าใส่มนต์หลายเว้ย สดโลด พอดีอ้ายกินกับข้าวอ้าย
นัวแฮง เอาน้ำใส่
เลิกบ่
นัวอยู่ คันส้มกว่านี้แจ๋วเลย
นั่นน่ะ มันขาดส้มมึงวะ เดี๋ยวบักนาวปาด ปาดหน้า จักผักอิหยังหรอกครับ ใส่แบบใส่ โอ้ย เก็บมา
นี่แหละ อยู่แถวนี้แหละ ข้าง เอ้ย พุ้นน่ะ อุ้ย
วางถึง
อุ้ย วาง
แล้วพาต้มไก่เบิดโตบาด
ระวังถืกตีนเด้อ
ดึงขาออกมาก็ได้ เอาขาลงในหม้อก็ได้ มันยาวโพด ปาดสมุนไพร หัวหน้าเผ่า มันฮ้อนเด้เฮ้ย หัวหน้าเผ่า โอ้ย เลย โอ้ย หัวหน้าเผ่าได้ตีนแล้ว
บ่ปากเข้าไปเลย
พอบ่ล่ะ ตีนน่ะ ถ้วยบ่ใส่อันนั้นบ่ ซุปบ่
เด็กน้อยกินบ่ได้
บ่ได้ เด็กน้อยหมู่นี้กินบ่ได้
ดื้อ มันสิมึน
ดื้อ พวกตับ พวก
บ่เห็นหง
ซองก้อนแม่ล่ะ
คันได้ตีน
โอ้ย เอา มึงเอาไป กูถือก็ได้
ได้ตีนแล้วบ่เห็นหงเลย
คือบ่นอน
เออ
พวกมึงทำไมไม่นอน เดี๋ยว เดี๋ยว พอ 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 จกนะ มีซ้อนนะ พอแล้ว
เบิ่งเอาอะ ผู้ใดน้ำบ่อาบ
พอ หนึ่งช้อนโต๊ะ แถว อึ นี่ ย่อหลายปานนั้นนะ เอาน้อยหนึ่ง ไอ้ฝั่งโน้นอย่ากัดกันนะ อย่าญาติกันเด้อ
อย่ากัดกันนะ
อย่ากัดกัน กินด้วยกันดีๆ เชื่อละ สดน้ำนะ
คุ้มกับที่รอคอย
ปาดทั่ว
โอ้
ไปเอาน้ำมาไหม พุ่น พุ่น บังนั่น เข้าท่าวะ อันนี้ตับด้วยนี่ เอา
เดี๋ยวเด้อ ถังบ่เอาบ่
เอาเจ้าได้ไหม
บ่ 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 สิกินข้าวละ
จุเจ้าบาด
คักแฮง
พอแล้ว นี่ นี่ กินพอนี่ซื้อ อ๋อ ไม่แรงนี่
ใช่ ใช่ ไอ้ ใช่ ใช่ นี่แหละ เขากินกันจังซี่แหละ อีสานบ้านเฮา ปัดโธ่ โอ้ กันได้ข้าวเหนียวเนาะ เนาะ โดด โดด
ใส่ไก่วะ ดึง ดึงเยอะบาทนะ ดู ดึงคนละจักหน่อยนะ นี่เอา ดึง ดึง ห่วย มันใส่ไก่หรือว่าหนังยางวะ <laughs> แม่งเอ้ย ใส่มือเอา เอาเลย ดึงเลย
กูมักดากเนาะ
ป๊าดโธ่
ซดน้ำต้มเด้อครับ ซดน้ำต้มเด้อ
ดากไหม คักแต่ว่า โพดโพ ดาก เอ้ย
ดากโพ
เอา ดากครับ ดาก
เอาหีม
โคตรได้เลยว่ะ แซ่บ
จังหวัดจะเสียเนาะ
ซดน้ำซุปกันนะ โอ้ แต่มันเข้าท่าว่ะ
ซดหลายบ่ดีเลยน้ำเนี่ย
ต้องกินหลายคนเลือดหน่อยสิ
มึงนี่บ่ปาก คือบ่ปากเลย บางหันนี่บ่ปากเลย ไม่ปากเลยใช่ไหม
บ่ปาก บ่เว้าเลย
ไม่ปากเลย ไอ้พวกนั้นไม่ปากเลยเหรอ ไม่ปากเลยใช่ไหมพวกนั้นน่ะ เฮ้ย
ไม่เว้ากันเลย เข้าเต็มปากอยู่ เราสองคน
โอ้ย พุ่นน่ะ แซ่บบ่ล่ะสู ป๊าดมึงนะ
การปอบ
มันได้ตัวใหญ่กว่าพวกเราอีกนี่หว่า ต้องโตเลยปะ เอา หนึ่ง สอง สาม คือจะพวกผีตองเหลืองเนี่ย บักนี่ถอดเสื้อ บักเตย บักโต้ง
ยังอยู่ ยัง
อะไรอีกเลย
เอียน
เอาอีกแล้วเด้อ มื้ออื่นกูก็สิได้เฮ็ดเวียกอีกคักแล้วเนาะ
บ่ คันมันยากก็บ่อันนี้ดอก
เว้าซื่อๆดอก
เออ เจ้าของก็อยากนี่นะ เรื่อง
แม่งมานี่
ไปปีก
อย่าคายดูกเด้ อย่าคายดูกเด้
จังจังพี่น้อง จังจัง
เหนียวเตะ เหนียว
กินแล้วมันจำเจียว
เอาจังซี่บ่เลยว่า
เอา เอา แวกิวเนาะ
แวกิวเนาะ
อ๋อ
แม่งบาดนี่ เฮ้ย พอ พอ พอแล้ว เอาลง มัน อันนี้ยังกับผู้เฒ่าบ้านๆ จังหน่อยกินบ่ได้ มันสิหน้าด้านหน้ามึนนี่นี่
ไตไก่
ไตไก่นะ กูเพิ่งมาฮู้ความจริงว่ามันของแซ่บ ว่าผู้ใดว่าผู้เฒ่าตัวเองหน่อยหามเอ้ย แซ่บเด้อบาดนี้
ปีกแบบ
มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวเด้อ กินข้าวตอนดึกตอนใดวะ จักทุ่มแล้ววะ 4 ทุ่ม จักทุ่มก็กินแม่มโลด
ตั้งหม้อข้าวไว้แต่ 6 โมงนะ ลืมเบิ่ง
เอา
พุ่นน่ะ เอาน้อง เอา กินตัวเฮา เห็นเด้ มาอยู่นี่กัน เบิ่งกันแลกกันตัวเนาะ
เอาหม้อต้มไปอุ่น อุ่น อุ่น
แต่ว่าน้ำต้มนี่ โอ้ หอมแฮงว่ะ หอมผักอีตู่ไหม ผักไอ้ เทิงหวานไอ้สมุนไพรเฮาเนาะ เรื่องสมุนไพรไว้ใจผมดอกเว้ย หัวส้นกันเลยว่ะพี่กับน้องมันหมู่นี่